Foodplanet ร่วมกับ บริษัทป้าสั่งยาสอนจำกัด เสนอ สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ ชิมหมดชาม สนับสนุนโดย โครงการบ้าน The Touch จักรยาน แอล เอ Bicycle เอ เจ ดี วี ดี พระเอกตัวจริง มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา สายการบิน แอร์เอเชีย ใครๆก็บินได้ ห้าสิบ ปีโตโยต้าร่วมทางตลอดมาเคียงข้างตลอดไป
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับแตงโมและรายการชิมหมดชามรายการที่จะไปเสาะแสวงหาของอร่อยมาให้คุณผู้ชมยั่วน้ำลายและชิมจนหมดชามค่ะที่หมดไปหมดชามนี้ไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือพิซซ่าคุณรู้จักไหมคะพิซซ่า ในวันนี้เป็นฝรั่งนิดหนึ่งนะคะพิซซ่าหน้าอร่อยอร่อยหน้าชีสแบบนี้เดี๋ยวแตงโมค่ะเข้าคอนเซ็ปต์รายการเลยเราจะต้องไปย้อนรอยความอร่อยนะคะแต่บอกไว้ก่อนว่าร้านนี้อยู่แถวถนนราชพฤกษ์ค่ะ แต่พร้อมกันแล้วไปเป็นฝรั่งกันไหมคะพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ แทนแทนแทนและแล้วเราก็มาถึงแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับร้านมาเรียพิซเซียแอนด์รีสอร์ทซึ่งเป็นต้นต่อต้นตำรับของพิซซ่าสูตรอร่อยที่เราได้ชิมไปเมื่อสักครู่นี้นี่เองเราจะเข้าไปดูกันค่ะว่าเขามีวิธีทำอย่างไรและสูตรลับอย่างไรถึงได้อร่อยแบบแหมติดใจชิมจนหมดชามเลยไปเลย และก็มาถึงแล้วค่ะคุณผู้ชมสำหรับร้านมาเรียพิซเซียแอนด์รีสอร์ทนะคะแตงโมมีนัดกับ พี่เอื้อยนะคะซึ่งท่านเป็นผู้จัดการของร้านนี้แต่ดูแล้วเนี่ย ลักษณะราศีนี้ไม่มีใครเตรียมทานค่ะต้องเป็นท่านนี้แน่ๆเลยสวัสดีค่ะใช่พี่เอื้อยหรือเปล่าคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ
พี่เอื้อยคะประวัติความเป็นมาของร้านนี้ค่ะพี่เอื้อยเปิดมากี่ปีแล้วคะ
อืม เปิดมานานกว่า สามสิบ ปีแล้วนะคะเอ่อสาขาแรกนะคะจะอยู่ที่ถนนเจริญกรุง แล้วต่อมาเราก็เลยย้ายไป ย้ายไปอยู่ตั้งอยู่ตรงปากซอยสีลม สิบเก้า ค่ะ
อ๋อเหรอคะ
ส่วนสำหรับสาขานี้เรามาเปิดเนี่ยเข้าปีที่ หก แล้วค่ะที่นี่
เข้าปีที่หกสำหรับสาขาถนนราชพฤกษ์นะคะมีทั้งหมดกี่สาขาคะพี่เอ้ย
ใช่ ใช่ ตอนนี้ถ้าในนามของร้านมาเรียมีทั้งหมด สอง สาขาค่ะ คือมีที่ถนนราชพฤกษ์แล้วก็ที่สีลมค่ะ
พี่เอ้ยค่ะหนูเห็นในครัวเนี่ยเขาดูแบบวุ่นวายกัน
ค่ะ เออ
มากเลยส่วนใหญ่เป็นเมนูอะไรคะที่ลูกค้าจะออเดอร์แล้วก็สั่งกันมากเป็นพิเศษ
ค่ะ ถ้าเกิดเป็นเมนูที่ขึ้นชื่อของร้านเรานะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพิซซ่าเตาฟืนของเราค่ะ
พิซซ่าเตาฟืน
เพราะว่า ความแปลกของเราก็คือเราใช้ฟืนไม้สนสำหรับในการอบพิซซ่า
ค่ะ ใช้ฟืนไม้สนนะคะนอกเหนือจากอาหารอิตาเลียนแล้วที่ร้านมาเรียของเราเนี่ยมีอาหารอะไรบ้างคะ
ค่ะ อ๋อของเราเป็นออกจะเป็นนานาชาตินิดนึงค่ะ
นานาชาติเลย
มีทั้งไทย จีน เวียดนาม แล้วก็ยังมีสเต็กด้วย
แตงโมได้ข่าวนะคะว่าที่ร้านมาเรียเนี่ยนะคะสูตรเฉพาะของพิซซ่าเนี่ยเขาจะมีโรงงานชีสแล้วก็โรงงานทำซอสของตัวเอง
ค่ะ ค่ะ ใช่
นะคะ
ก็สำหรับแป้งพิซซ่านะคะ
ค่ะ
แล้วก็ซอสพิซซ่าเนี่ยจะเป็นสไตล์ homemade ซึ่งเป็นสูตรลับ
สไตล์โฮมเป็นสูตรลับเลย
สูตรลับของร้านเลยใช่ใช่
บอกไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
บอกไม่ได้จริงๆ
อ่านะคะเป็นสูตรลับของทางร้าน
สำหรับ ชีสเนี่ยก็คือเรามีบริษัทที่อยู่ในกลุ่มเครือเดียวกันเนี่ยค่ะผลิตชีสก็เป็นมอสซาเรลล่าชีส
ค่ะ อ่า
มีทั้งที่จะเป็นมอสซาเรลล่ามาสคาโบนี่ซึ่งเราเป็นชีสสด
พี่เอ้ยคะพิซซ่าหน้าที่นิยมมากที่สุดเลยนะคะเป็นจุดเด่นของร้านเนี่ยเป็นพิซซ่าหน้าอะไรคะ
อืม ก็จะขอแนะนำเป็นมาเรีย Special นะคะ
มาเรีย Special ชื่อเหมือนทางร้านเลยและมีคำว่า
ใช่ ใช่
special ด้วย
มันต้องพิเศษ
มันต้องพิเศษมากๆเลย
ใช่ ค่ะ
นะคะเดี๋ยวน้องแตงโมขออนุญาตบุกเข้าไปในครัวนะคะเข้าไปทำเลยนะคะค่ะเดี๋ยวเข้าไปในครัวกันค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ ได้ค่ะ
ที่แตงโมได้ชิมแล้วก็แบบอร่อยสุดๆคำว่าพิซซ่ามันเป็นยังไงวันนี้คุณผู้ชมได้รู้จักอย่างแน่นอนนะคะโอ้โหหน้าตาน่ากินแบบนี้เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าวันนี้เนี่ยเขามีวิธีการทำอย่างไรตั้งแต่เริ่มนวดแป้งเลยตามแตงโมมาเลย Come on come on สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวนิดนึงค่ะพี่
ชื่อสาวค่ะ
พี่สาวนะคะวันนี้พี่สาวก็จะมาเป็นเชฟในการทำพิซซ่านะคะของร้านมาเรียพิซเซียแอนด์รีสอร์ทให้กับคุณผู้ชมได้ชิมกันด้วยพี่สาวคะเริ่มกันเลยวันนี้เราจะทำเมนูเป็นหน้าอะไรดีคะ
หน้ามาเรีย special ค่ะ
หน้ามาเรีย Special หกถึงเจ็ดนาทีเลยผ่านไปไวมันโกหกและตอนนี้พี่สาวคะพิซซ่าของเรามาเรีย Special ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเอาออกมาเลยครับพี่ออกมาเลยค่ะโอ้โห
นี่ค่ะ
โอ้โห หน้าตาดีมากเลยแต่งหน้าแล้วเราก็ต้องปัดแป้งด้วยนะคะคุณผู้ชม
ใช่
แหมเหมือนแต่งหน้าคนเลยเนาะพี่สาวเนาะ
ค่ะ
และตัวนี้พี่ทาอะไรคะ
คือน้ำมันค่ะช่วยให้มัน
เป็นน้ำมัน
ให้มันดูสีสดเงาอ่ะ
อ่า อืมยืดไปหมดเลยค่ะไม่ใช่พิซซ่านะคะน้ำลายดิฉันเนี่ยค่ะจะยืดแล้ว
แล้วก็
นี่แหละค่ะมาเรีย
ค่ะ
Special นะโดยเชฟสาวคนนี้นี่เอง